สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ มาเจอกับเจ๊ปุยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะวันนี้ไข่เจียวฟูๆค่ะ วันนี้เป็นเมนูไข่เจียวนะจ๊ะนะจ๊ะ ค่ะ นี่เห็นไหมทุกคน ฟูๆเลยนะคะ นี่น่ากินไหมเอ่ย เราก็ทอดแบบนี้นะคะ ไข่เจียวของเรา ให้มันเหลืองอลามดูน่ากินนะคะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้เป็นเมนู ไข่เจียวผัดกะละกะหล่ำผัดน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำพริกกะปินะคะ วันนี้เมนูง่ายๆที่ หากิน ได้ง่ายๆเลยนะคะทุกคน นี่เป็นไงคะนี่ ไข่เจียวของเราดูน่ากินไหมคะ มันก็จะ <laughs> ไม่ได้เป็นแผ่นเลยนะคะ มันก็จะแยกๆแบบนี้ เพราะว่ามัน ทอดไม่เคยได้เป็นแผ่นสวยๆ เหมือน คนอื่นเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมไข่เจียวของเรานะคะทุกคน ไข่เจียวของเราก็จะมี ต้นหอมซอยใส่นะคะ แล้วก็ ใส่ปูอัดลงไปนิดนึง แล้วก็จะเป็น ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ นี่ กะหล่ำผัดน้ำปลาของเราค่ะปุ้ยก็จะใส่ พริกลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ เราก็จะผัดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ ใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะคะ นี่เป็นไงทุกคน น่ากินไหมคะ หอมไหมเอ่ย ควันขึ้นเลยเนาะ นี่ พอเสร็จแล้วมันก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะได้มากินกับ น้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปินี่ เป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่ค่ะ มาทานข้าวกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ